อาชีวะรวมพลังคลายร้อนนะครับ ลดการใช้พลังงาน สร้างอากาศสะอาดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เนี่ยน้องๆนะครับที่มาร่วมแถลงข่าวนะครับเนี่ยดูนะชุดเท่ไหมหล่อไหมครับ คือน้องๆนี่ก็จะมาช่วยคลายร้อนก็คือเราต้องยอมรับนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก นะครับ แต่สิ่งที่จะช่วยคลายร้อนเราก็คงเป็นแอร์นะครับ แต่ถ้าหากแอร์ไม่ได้รับการดูแลรักษาที่ดี นะครับ ไม่ได้รับการล้างอะไรต่างๆนะครับบางทีก็หนึ่งก็เป็นการสิ้นเปลืองพลังงานสองก็คือการให้ความเย็นอาจจะ drop ลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นเรื่องการประชาสัมพันธ์นะครับ ว่าเนี่ยน้องๆนะครับ มีจิตอาสานะครับที่จะเข้าไปในการที่จะดูแล พี่น้องประชาชนนะครับ เดี๋ยวเราก็พรุ่งนี้ก็จะ น่าจะมีการ kick off อีกทีนะครับ จะไปทำที่ไหนเดี๋ยวเรามาดูนะครับในการดำเนินการ นะครับ แต่วันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ เดี๋ยวเรามีเอกสาร เดี๋ยวจะแจกจ่ายนะครับ ว่าในการเข้ามาอย่างไรจะมีโบรชัวร์ให้เห็นว่าวิธีการ ดูแลรักษาแอร์ทำยังไงวิธีการจะทำความร้อนทำอย่างไร และก็หากทำไม่ได้ อะไรต่างๆนะครับ มีQR code นะครับในการที่จะ เข้ามาแจ้ง มาที่ศูนย์รวมอาชีวะต่างๆนะครับ แล้วก็จะรวมเป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็มาดูก็จะ ให้น้องๆนี่ออกไปช่วยในการล้างแอร์ต่างๆ ก็คงจะรวบรวมข้อมูล ให้ได้ระดับหนึ่งก่อนนะครับ ว่าท่านใดมีความประสงค์แล้วก็จะมีการเจ้าที่ไปติดต่อ ในการนัดหมายกันว่าจะไปล้างแอร์วันไหนอะไรต่างๆในการทำงานนะครับ เราจะเอาระบบ ไลน์หรือระบบแอปพลิเคชันต่างๆ เข้ามาช่วยในการรายงาน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ ที่น้องๆอาชีวศึกษานะครับเข้ามาช่วย อาสาในการที่จะเข้าไปช่วยคลายร้อนนะครับ ในการดำเนินการแล้วก็เดี๋ยวศูนย์เราก็คงจะนะครับเลขาอาชีวะนะครับ ก็เป็น เสาหลักนะครับ เป็นเสาหลักนะครับที่จะมาช่วย สนับสนุนนะครับอำนวยการดูน้องๆนะครับ ในการที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งในเบื้องต้นน่าจะมีอยู่ประมาณ 10 ศูนย์ นะครับ 10 ศูนย์ก็คือศูนย์ที่อาชีวะที่มีความพร้อมในเรื่องของมีช่างแอร์หรือช่างไฟฟ้าต่างๆนะครับ ในการที่จะไปดำเนินการนะครับ เราก็จะทำทั่วประเทศไทย ในการดำเนินการครับ แต่ว่าก็ต้อง เรียนพ่อแม่พี่น้องก็คือต้องแจ้งเข้ามาก่อนนะครับ แจ้งเข้ามาก่อนแล้วมาดูแล้วก็มีการระบบการนัดหมายกันในการดำเนินการนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะมีเอกสารแจกจ่ายในการดำเนินการนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี ซึ่งในการทำอาชีวะอาสาคลายร้อนนะครับ ก็คือจริงๆเราก็ทำในเนื่องในโอกาส 72 พรรษาของในหลวงนะครับที่มาเนี่ยที่เรามีจิตอาสาการที่จะทำเนี่ยก็ปีนี้เป็นปีมหามงคล นะครับ เราก็พยายามคิดมิติต่างๆนะครับ ที่จะมาทำ เป็นการที่เราแสดงออกถึงเราที่พี่น้องประชาชน หรือภาคการศึกษานะครับ มีความจงรักภักดี นะครับ อยากจะให้ปีนี้เป็นปีมหามงคลจริงๆนะครับทั้งก็อยากให้ทุกคนมีความสุขอยู่ในปีมหามงคลอันนี้นะครับ เราก็จะช่วยกันในการขับเคลื่อน